สวัสดีครับ เราอยู่กับคุณดีริจี้นะครับ เมื่อกี้แม่งเกมเดือด เสมอจนได้ ไป ดันขึ้นไป ไปครับผม ไปครับผม ดันครับผม โอ้เดี๋ยวกินก่อน กินก่อน ใจเย็น ใจเย็น มืออย่าเพิ่งเร็วเกินไป โคนเราขึ้นแล้ว เรือไปครับผม ไปครับ เตรียมซ้อนเรือ เตรียมซ้อนเรือ อืม อือฮึ เราดันโคนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปครับ ไป มาเราไป ไป เราดันตัวนี้ขึ้นไป ป้องกันไม่ให้เรือเขาลงมานะครับ เราเอาหมากินครับผม โอ้โห อุดจุกไปเลยดีครับ อืม ทิ่มตัวนั้นใช่ไหม เราดันขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเราต้องเอาเม็ดไปเล่นแล้วนะครับท่านผู้ชม กินไปเลยครับผม ดูว่าเขาจะเอาตัวไหนกินนะ เขาเอาตัวนั้นกิน อืม ต่อต่อไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม ต่อโคนไปเลย เราเบี้ยหงายนะครับ โอ้ เม็ดเขาเตรียมแยงแล้วเว้ย อ่ะ เราก็เตรียมไปกับเขาบ้าง อืม ไป กระจายหน่อย กระจายกำลัง กระจายกำลังเรือ โอเค อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งดีกว่า หรือว่าไงดี อ่ะ ตัวนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ต่อไปเลยดีกว่า บังคับนะครับว่าให้เขากิน ไม่ก็เขาจะโดนกินสอง เขาไม่ยอมกินด้วยอ่ะดิ อืม เขาไม่ยอมกินเว้ย ทำไงดี ถ้าเราดันสอง สอง ดันดันสอง ถ้าเราเป็นฝ่ายกินเราจะได้เปรียบไหมเนี่ย โอเค เราถอยตัวนี้มาก่อนดีกว่า โอเค เออ กิน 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 อ่ะ เราต่อม้าไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวม้าเขาลงมาป่วนเรา ถ้าเขาไม่ต่อเนี่ยเขายุ่งนะครับ เขาต้องต่อนะ ว่าเอาไม่ต่อว่ะ อ่ะ ถ้างั้นเราแยงตัวนี้ เรากินลุกเข้าไปเลย ไป ลุกครับผม ซ้อนครับผม ซ้อน เขาต้องเอาเรือมาป้องกันนะ เฮ้ย ไม่ว่ะ สุดยอด เอามาไปตัวนั้น เราจะเอามาไปกินโคน กินตัวนี้ไปก่อน กระจายกำลังเรือนะครับ คิดว่าเขาน่าจะเอามามาตบโคนเราเร็วๆนี้แล้วแหละ แต่เขาก็ต้องดูไงว่า เฮ้ย มึงจะทำอะไรวะ เพราะว่ามันแพ้ได้ไงครับ เฮ้ย เอาว่ะ ไปครับผม ถ้าคุณเขา ถ้าคุณเขาหนีเนี่ย ยุ่งเลยนะครับ ผมเอาเบี้ยเนี่ย เสียบม้าเสียบเรือ อ่า ถือว่าคุณเขาไม่ป๊อตนะครับ อืม เขาน่าจะกินโคนเราเร็วๆนี้แหละ ไป จัดการตัวนี้ก่อน แต่ว่าขุนเขามันบังตาเรือเขาอยู่ไง อ่า ขุนเขาไม่บังตาเรือแล้วครับท่านผู้ชม เขาสามารถกินได้อย่างเต็มที่แล้วตอนนี้ ใช่ แต่เรากินตัวนี้ไปก่อน เฮ้ย สุดยอด สุดยอด ถือว่าฉลาดนะครับ เขาฉลาดจริงๆ แต่เขาลืมเปล่าว่า ข้าพเจ้าปิดแล้ว เอาเม็ดปิดแม่งเลย <laughs> เอ่อ ต้องดูนะครับว่าจะไงต่อนะ โอเค เราลุกตัวนี้ไปก่อนดีกว่าท่านผู้ชม ให้เขาเอาเรือมาปิด อ่า โอเค เรายังครับผม เอ่อ คิดว่า ไงดี เราหนีไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม ให้เขากินมาเลยดีกว่า กินครับผม กินลุกเข้าไป ให้คุณเขากระเด็นไปไกลๆ อืม โอเค อืม ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องป้องกันเบี้ยตั้งสองตัวนะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราต้องเตรียมป้องกันเบี้ย เราเตรียมแผนละ แผนป้องกันเบี้ย เขากินเราไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาโคนขึ้นไปลุยแล้ว โอเค ไปครับผม เตรียมสไลด์ เตรียมสไลด์โคน ไป โคนเราเตรียมตัวไปแล้ว อืม โอเค ดันขึ้นไปตรงๆครับผม นะ เขาดันไปตรงนั้น เราไปตัวนี้ อืม โอเค ไป เราดันตัวนี้ไปเลยครับ เขาน่าจะเปิดเม็ดเพื่อที่จะเอาตัวนี้เราลงมาเนี่ย ไป แล้วเราก็จะเล่นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม อืม ไป ไปครับผม ดูดีๆนะเนี่ย ไม่ใช่แบบ ตูมตาม โดนลูกเรือหาย เดี๋ยวเราค่อยๆขยับนะครับ พี่จะมากินเบี้ยผมอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่ให้กินเว้ย ลงมาไม่ได้ ขาโคนมันยาว เฮ้อ มาเขากระโดด มาเขากระโดดหนีแล้วเว้ย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว โอเค ไปครับผม อืม เขาก็ยังกระโดดกินอะไรเราไม่ได้นะครับ เอ่อ ไม่แน่ ดันขึ้นไปดีกว่า โอเค ดันขึ้นไป ท่านผู้ชมว่าถ้าไม่มีเรือ ท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะครับ ผมต้องดูดีๆเนี่ยเล่นกับคนนี้แบบอันตราย หงายไปก่อนค่อยๆใจเย็น ไปเชื่อมละ เดี๋ยวเอาโคนขึ้นได้ก็น่าจะงานน่าจะโอเคแล้วล่ะครับ โอเค เขาจะมาเล่นเราเว้ย ไป เออเดี๋ยวดูก่อนนะว่ายังไงเขาลุกเราได้นี่หว่าท่านผู้ชม เขาลุกเราได้ไปงั้นเรามาตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าฝั่งหนูมันถูกปิดตายไปแล้ว โอเคไปครับ กดมาครับผม อืม ไปเราไปตานี้ดีกว่า โอ้โห ไปครับผม คิดว่าเขาต้องต้องเอาอะไรไปกินสองสักอย่างหนึ่งนะ ใช่ซึ่งเราขอกินมาเขาก่อนแล้วกัน โอเคมาเขาโดดไปตานั้นนะครับเดี๋ยวเราดูดีว่ามาเขาหนีตาไหนได้บ้าง โอ้ร้ายกาจว่ะมาเขาจะลุกกินเรือเราเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า อันตรายมาก โอเค ถ้าอย่างนั้นเรายืดไปยาวๆดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ให้เขาลุกกินเรือเราได้นะ อืม ใช่แล้วเราก็จะมาอย่างนี้ โอเค โอเคครับผม ไปเราออกดีกว่า ออกดีกว่าครับ อยู่ข้างในไม่ปลอดภัย เขาจะมาสร้างเครือข่ายเบี้ยนะครับ โอเค อ่ะเราหงายไปอีกตัวแล้วกัน เขาคงไม่กล้าเอาเรือกินละมั้ง มันพี่ครับมันมันกินไม่ได้ครับผม เพราะเพราะผมไม่อนุญาต ท่านผู้ชมเห็นตัวแยงม้าแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ตัวแยงม้าเรากำลังจะไปแล้วตัวแยงม้า เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยซิกแซกจนได้ อืม แต่ก็ยังไม่ได้หรือเปล่า อืม อยากรู้จังอ่ะ ลองดูหน่อยนะ ลองดูครับ ลองดูว่าเรือเขาจะยังไงนะครับ เขาอาจจะเอาม้ากินโคนไปเลยก็ได้นะ เราเล่นแบบสบายๆครับ เราเหลืออีกตั้งสี่นาทีกว่า โอ้ ไม่ให้กินครับผม เรือไม่หนีพี่เสียบแล้วนะจ๊ะ ถ้าเรือไม่หนีเราเสียบเลยครับ แต่เราจะเสียบมาก่อน โอ้ ม้าหนีเว้ย ม้าหนีแล้ว โอเค เราเสียบเรือ เรือลงไปข้างล่างนะครับ แต่ลงไปแล้วก็คือลงไปเลย จะขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเราปิดประตูละ ทางดังตูม ไปครับผม เดี๋ยวเราจะไปไล่แทะเขานะครับ ไล่แทะเบี้ย เราเบี้ยเยอะกว่าไง เป็นเกมที่ต้องใจเย็นจริงๆว่ะเกมนี้ ท่านผู้ชม เป็นเกมที่ต้องใจเย็นจริงๆว่ะ ดูว่าเขาทำไงนะครับ มาสร้างเป็นกองกำลังต่างดาวเนี่ย ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปลวงนะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยเรือไปลวงละตัวที่หนึ่ง เบี้ยฟรี เม็ดเอาไงครับ จะรักษาเบี้ยตัวไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูดีๆนะ มันจะทำอะไรเรา กินไปก่อนครับผม อืม โอเค ไปครับ หนีไปไกลๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปตบเขาฝั่งนู้นแล้วนะครับ เขาอาจจะเอายอมเสียม้าไป แต่พวกเราก็มีเป็นฝูงอยู่ดี เกมนี้จะชนะภายในนาทีสี่สิบได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เป็นเกมที่อดทนจริงๆว่ะ เกมนี้ อ้าว ไม่กินเว้ย ไป เตรียมตัว มาฝั่งนี้ละ หลวงฝั่งนี้บ้างละ เดี๋ยวเราจะเอาเรือมาลวงเขานะ โอ้โห ไปครับผม ไปครับผม เราจะเอาเบี้ยลวงเม็ดเขาแล้วนะครับ กิน กินครับผม เดี๋ยวต้องปรับโคนนิดนึง โอเค ดันขึ้นไปครับผม เขาเป็นอะไรกับเบี้ยตรงนั้นมากไว้เนี่ย โอเค เขากินไปเลยนะครับ ใจเย็น เราลุกก่อน โอเค เขาหนีไปตานั้น อ่ะ เรากินไปก่อนเลยครับผม โอเค ไปละ ไปละ โคนไปละ โคนถอย ไปครับ โคนถอย เขาต้องหนีไปรูนูนนะ เฮ้ย จริงดิพี่ พี่เอางี้เลยเหรอพี่ เดี๋ยว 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 เออ เรากินตัวนี้ ยังไงผมก็ชนะพี่อยู่แล้วนะครับพี่ครับ พอดูดิ เราหน้ากระดาน หน้ากระดานสามเหลี่ยม โอ้ย ในที่สุดก็ชนะเว้ย แบบเหนื่อยมากอะเกมนี้ ขอบคุณครับ